มาดูเสื้อแฟชั่นวินเทจสวยๆกันบ้างนะคะ ทุกคนค่ะในคลิปนี้น้องเอ๋รวบรวมทั้งแขนสั้น แล้วก็แขนยาวเป็นงานอก สามสิบ บวก ก็จะเป็นสาว เอส เอ็ม แอล ก็จะเน้นเข้ารูปนิดนึง ตัวที่หนึ่งอก สามสิบหก ค่ะ สีม่วงค่ะ สนใจแคปภาพทักแชทได้เลยนะคะ ฝากชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ ต้องการเก็บเงินปลายทางหรือโอนเงินแจ้งได้เลย ตัวที่สองอก สามสิบแปด แขนกุดสีสวยสดใส จะใส่ทับในหรือใส่ปล่อยก็สวย เสื้อพวกนี้ใส่ได้ตลอดกาลนะคะ นี่สีสวยสดแน่นอนค่ะ พี่ๆที่รับชมน้องเอ๋ทาง YouTube น้องเอ๋จะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ทุกคลิป เมมเบอร์น้องเอ๋เสร็จแล้ว ทักหาน้องเอ๋ทาง LINE ค่ะ ต่อไปค่ะ อก สามสิบสี่ ลายดอกน่ารัก น่ารัก อันนี้ใส่กับขาสั้นสวยเลยนะ ลายดอกสวยมากเลยค่ะ อก สามสิบสี่ น้องเอ๋น่ะซักทำความสะอาดมาให้แล้วนะคะ คัดสวยๆมาให้เลยค่ะ ต่อไปตัวนี้อกได้ สามสิบแปด ค่ะ เป็นลายดอกผ้าแบบว่าใส่สวยใส่สบายมากๆเลยเหมาะกับอากาศบ้านเรานะคะ ตัวนี้สวยมากพี่ๆค่ะ ต่อไปค่ะ ต่อไปตัวนี้อก สามสิบหก อ่ะ เป็นแบบเฉดสีแบบสีเหลืองแต่ผ้าดีผ้าไหมใหม่นุ่มเงามันแวววาวมากๆเลยนะคะ รวมอก สามสิบ บวกค่ะ ราคา หกสิบเก้า บาทนะคะ ราคา หกสิบเก้า บาทตัวนี้เป็นเสื้อคลุมแบบเรียบหรูดูดีมากๆเลยนะคะ อก สามสิบแปด หกสิบเก้า บาท สามตัว สองร้อยเจ็ด บาทส่งฟรี สามตัว สองร้อยเจ็ด บาทส่งฟรีนะคะ ต่อไปอก สามสิบหก ว้าว สวยหรูคุณนายมาก คือตัวนี้เน้นเข้ารูปหน่อยนะพี่ๆนะ ก็จะเป็นคอแบบนี้ โอ้ใส่ทับในก็สวยนะคะ ตัวนี้คือเด่นมากแน่นอนค่ะ ต่อไปอก สามสิบสี่ ค่ะ อันนี้อกน้องเอ๋เลยนะคะ แต่เสื้อพวกนี้คือเราจะใส่เข้ารูปก็ได้ ตัวนี้ก็ค่อนข้างจะเข้ารูปเห็นไหมอ่า หรือเราจะใส่ อ่า เขาเรียกว่าใหญ่กว่าตัวก็ยังสวยอยู่ ตัวนี้อก สามสิบสี่ ค่ะ ตัวนี้อก สามสิบแปด ค่ะพี่ๆ พื้นดำลายดอกนะคะ สวยทุกตัวคัดให้สวยพิเศษพี่ๆค่ะ ใส่ทับในใส่ปล่อยยังไงก็สวยแน่นอนค่ะ เนี่ยเห็นไหม หกสิบเก้า บาท แต่ใส่ออกมาแล้วหืมอย่างนี้เสร็จเลยสงกรานต์ สีสันเสร็จได้ทั้งปี อก สามสิบแปด ลายดอกน่ารักมากนะคะ ลายดอกเล็กๆน่ารักมากๆเลยค่ะทุกคน ด้านหน้าด้านหลังค่ะ ลายเล็กๆใส่แล้วดูคุณหนูนะคะ ดูแบบดูลูกคุณหนูแบบพอดีพอดีค่ะ ตัวนี้อก สามสิบแปด ตัวนี้อกรับได้ สามสิบแปด นะคะ อยากได้ตัวไหนแคปภาพมาได้เลยนะ สามตัว สองร้อยเจ็ด บาทส่งฟรี ตัวนี้อก สามสิบแปด ค่ะ อันนี้อ่าสาวออฟฟิศสาวทำงานนะคะ ใส่กับใส่ปล่อยนะคะ ใส่กับกางเกงสีดำแบบนี้เห็นไหมเออทำงานพี่ๆทำการข้าราชการนะคะ ต้องการเสื้อผ้าที่ดูสุภาพและดูดีและดูรวย สวยแน่นอน หกสิบเก้า บาท อก สามสิบแปด สีน้ำตาล น่ารักมากค่ะ ในคลิปนี้ เอส เอ็ม แอล นะคะพี่ๆ ใส่สวยกันทุกคน อย่างตัวที่น้องเอ๋ยใส่เนี่ย อก สามสิบแปด น้องเอ๋น่ะอกสามสอง สามสี่เองนะคะเสื้อพวกเนี้ยไม่จำเป็นต้องเข้ารูปนะก็ใส่สวยตัวนี้อกสามแปดแขนกุดสีดำเนื้อผ้าดีมากสวยมากใหม่มากพี่ๆอย่างกับงานราคา เจ็ดแปดร้อย สามสิบหกสวยและใหม่สีครีมลายดอกน่ารักมากค่ะอ่ะทุกคนดูได้เลยนะคะคือคัดมาให้อย่างดีสวยแน่นอนต่อไปสามสิบแปดนะคะออกเป็นม่วงๆนะคะตัวนี้ลายดอกสวยน่ารักใส่ได้ทั้งปีค่ะประมาณนี้นะคะไปต่อกันที่ตัวต่อไปค่ะอือเนี่ยถ้าเน้นใส่สวยใส่สบายใส่อยู่บ้านใส่ไปเดินซื้อของซื้อของรับรองว่าพี่ๆชอบแน่นอนค่ะตัวนี้แขนกุดสีม่วงอ่าต่อไปนะคะอกสามสิบแปดเป็นลายสกอตเป็นผ้าชีฟองแต่เป็นลายสกอตอะขอบครีมค่ะแล้วเขาก็มีลูกเล่นที่หัวไหล่แบบให้ดูฟูฟ่องแล้วก็น่ารักเห็นอย่างเงี้ยใส่ออกมาแล้วอะใส่จริงๆแล้วสวยมากเลยต่อไปค่ะสามสิบแปดลายดอกค่ะสามสิบแปดลายดอกผ้าดีผ้าสวยสีสวยใหม่ผ้านิ่มๆนะคะทุกคนค่ะไปต่อกันที่ตัวต่อไปค่ะตัวนี้อกสามสิบแปดแขนกุดค่ะโอ้โหเห็นอย่างเงี้ยสีสันอย่างเงี้ยเวลาใส่จริงๆแล้วใส่สวยนะไม่ต้องคิดอะไรมากเลยใส่กางเกงสีเรียบๆก็เลิศนะคะพี่ๆค่ะต่อไปค่ะอกสามสิบแปดคอปกแขนสั้นสีน้ำเงินคอปกแขนสั้นสีน้ำเงินสวยมากค่ะน้องเอ๋คัดแต่ใหม่ๆสวยๆให้พี่ๆสีสดๆให้พี่ๆเลยนะต่อไปค่ะตัวนี้สามสี่อกสามสี่พี่ว่าเกินว่ะเสียตัวนี้เกินเพราะมันโอบพี่ก็สามสี่แล้วเนี่ยสามหกได้นะเนี่ยเดี๋ยววัดให้พี่ใหม่ทีนะอ่ะเดี๋ยววัดใหม่แล้วแจ้งใหม่ด้วยต่อไปค่ะตัวนี้สามสิบหกพี่ๆขาใครทำงานออฟฟิศสาวออฟฟิศทำงานราชการหาเสื้อใส่ไปทำงานที่ดูสวยดูแพงดูหรูใส่แบบดูผู้ดีคุยเจรจากับคนตัวนี้คือแบบสวยเลยเท่าไหร่
สามแปดกับสี่สิบ
เกือบสี่สิบเนี่ยสามแปดอ่ะพี่ๆตัวเมื่อกี้เอามาอีกทีนึงมาหนูโชว์อีกทีนึงวัดได้สามสี่พี่จับพี่ก็รู้แล้วว่ามันเกินตัวนี้ได้สามแปดนะเอาแก้ไซส์ให้พี่ด้วยต่อไปค่ะตัวนี้อกสามแปดพี่ๆลายดอกหนูจะบอกว่าซื้อไว้เพราะว่ามันสวยสีมันสวยผ้าสะอาดผ้าใหม่ดูค่ะดูความสดต่อไปค่ะอกสามสิบแปดลายดอกเล็กคอจีนลายดอกเล็กคอจีนเนี่ยใส่กางเกงสีดำเห็นไหมขอบดำกางเกงดำก็เข้ากันเลยสวยเป๊ะเวอร์เลยสวยเป๊ะเวอร์เลยนี่ต้องขายถูกมากนะพี่ๆนะต่อไปค่ะโอ้โหอันนี้ลายแบบสวยแบบผู้ดีมากตัวนี้อกได้สามแปด เอส เอ็ม แอล ใส่คลิปนี้ได้ทุกคนค่ะได้ได้หมดยกเว้นว่าตัวไหนที่หนูแจ้งไปสามสี่อะไรอย่างเงี้ยอ่ะพี่ๆก็อย่าอย่าเกินนั้นนะคะตัวนี้สามแปดตัวนี้สามแปดถ้าไม่ได้เน้นเข้ารูป เอส เอ็ม แอล ใส่ได้หมดขอแค่ไม่เกินไซส์ที่น้องเอ๋แจ้งสีม่วงพาสเทลสวยมากค่ะเห็นอย่างนี้ใส่ออกมาแล้วน่ารักมากเสื้อพวกนี้ไม่ได้แก่นะคะวัยรุ่นก็ใส่กันเยอะแยะนะคะพี่ๆอยู่ที่ว่าเราจะไปแต่งแบบไหนงานวินเทจคืองานที่งานแฟชั่นร่วมสมัยใส่ได้ตลอดกาลอกสามแปดค่ะชีฟองลายสีชมพูเห็นอย่างนี้ใส่แล้วหวานน่ารักมากเอาไปใส่กับกระโปรงสีชมพูเลยสวยแน่นอนต่อไป อกสามสิบแปดค่ะ ตัวนี้จะเป็นแบบสีน้ำตาลนะ พื้นดำสีน้ำตาลแล้วผ้าสวยผ้าใหม่มาก พี่ๆค่ะ ชอบตัวไหนพี่ๆแคปภาพมาเลยนะคะ ต่อไปค่ะ ตัวนี้อกสามสิบแปดค่ะ ว้าว สวยและใหม่มากค่ะ รวมอกสามสิบบวกคลิปนี้ ทุกคนถูกใจแน่นอน อันนี้คือผู้ดีผู้ดีอกสามสิบแปดสีเขียวพาสเทล เห็นอย่างนี้ใส่ออกมาน่ารักมากเลยนะ อกสามสิบแปดสีเขียวพาสเทล ชอบตัวไหนแคปภาพมาเลยค่ะ ต่อไปค่ะ อกสามสิบแปดลายดอกเล็กนะคะ ดูสวยดูสดใส ดูสวยดูสดใสมากเลยอ่ะทุกคนนี่น่ารักมากเลย ต่อไปนะคะ ผ้าแบบคล้ายๆผ้าแพรแบบมีลายฉลงฉลุอกสามสิบหกมันเงาสวยผู้ดีมากค่ะ ใส่ออกมาแล้วสวยนะคะ ผ้าใหม่ใหม่ ต่อไป อันนี้คือแบบสีแบบหืมสีแบบผู้ดีผู้ดีผ้ามันเงาใส่แล้วดูแพงมากค่ะ เนื้อผ้านุ่มผิวสัมผัสไม่มีหยาบกระด้างเลยค่ะ ตัวนี้สวยมากๆเลยนะคะ ไปต่อกันที่ตัวต่อไปสีสดเลย ตัวนี้สามสิบหกน่ารักมาก ผ้าดีและผ้าใหม่มากเห็นอย่างนี้ใส่ออกมาแล้วน่ารักฉุดๆ น่ารักฉุดๆแน่นอนค่ะ นี่สามสิบหกนะตัวนี้ ต่อไปค่ะ ตัวนี้อกรับได้สามสิบแปดเป็นสีน้ำเงิน อกรับได้สามสิบแปดด้านหน้าด้านหลังนะคะ เป็นลายอะลายขวาสวยอ่ะสวยมากอ่ะ ตัวต่อไปค่ะ นี่ค่ะ สีแดงเจ็บๆ สีแดงเจ็บๆ ผ้าสวยและผ้าใหม่ ออกแนวเท่ๆ เป็นสีแดงที่ดูเท่มาก อกสามสิบแปด อกสามสิบแปด ไปต่อกันที่ตัวต่อไปค่ะ ตัวต่อไปอกสามสิบแปด สีเขียวพาสเทลสวยละมุนน่ารักมากค่ะ สวยละมุนน่ารักมากๆนะคะ ทุกคนค่ะ ต่อไปค่ะ อกสามสิบแปด สีน้ำเงินผ้าดีดี ผ้าสวยสวย พี่ๆ อันนี้มันไม่ได้ใส่ยากเลยนะ ใส่กับกางเกง ใส่กับกระโปรงอะไรก็สวยค่ะ ต่อไปค่ะ อกสามสิบแปดนะคะ เป็นแขนสั้นนะคะ ในคลิปนี้เราก็รวมทั้งแขนสั้นแขนยาวไว้ให้ เห็นไหมคะ ผ้าสวยผ้าใหม่มากเลยนะ เอาดูใกล้ๆนี่ สีเขาจะเป็นออกแดงเข้ม ต่อไปอกสามสิบแปด สีน้ำเงิน เรียบหรูและดูเท่ เรียบหรูและดูเท่งานมือสองนะคะ ที่ซักและทำความสะอาดแล้ว ต่อไปเรามาดูแขนยาวกัน อกสามสิบแปด ลายดอก S M L ใส่ได้เลย ลายดอกสวยมาก ผ้าใหม่มาก ต่อไปค่ะ ลายแบบไฮโซ อกสามสิบแปด ลายตัวนี้ดูไฮโซมาก พี่ๆ ดูดิ ดูหรู ดูเลิศ ดูสวย ต่อไปค่ะ อกสามสิบสี่ ลายสกอต อันนี้ขอคนตัวเล็กเลย S S กับ M เท่านั้น เน้นเข้ารูปจริงๆ ต่อไปค่ะ อกสามสิบแปด ค่ะ S M L ได้ ใส่สวย ใส่สบาย ใส่ทับใน ใส่ปล่อย ใส่ได้หมดเลย พี่ๆขามีแต่ตัวสวยๆ งานตัวนี้คือขายดีนะคะ ก็อ่า หลายๆท่านรับไปแล้วก็กลับมาซื้อซ้ำ ต่อไปอกสามสิบแปดค่ะ สีส้มสวยมากอ่ะ สวยหรูเลิศมากอ่ะ แฟชั่นดูแพงอ่ะ ดูเป็นงานราคาหลักพัน สามสิบแปด สีชมพูตัวนี้ดูสวยหรูผู้ดี ผู้ดีทุกคนค่ะ เรียบหรูและดูดีดูผู้ดีมากๆเลย ใส่ได้ทุกงาน ต่อไปค่ะ อกสามสิบหกสีดำตัวนี้ก็จะเน้นเข้ารูปหน่อยนะ ผ้ายืดได้นิดนึง ใส่แล้วดูเซ็กซี่ดูเฟี้ยวเชียร์ อ่ะ อันนี้เป็น อันนี้เป็นจัมสูทด้วยนะ อันนี้เป็นจัมสูทด้วยนะ ต่อไปค่ะ ไซส์สามสิบแปด อ่ะ ไซส์หล่นอยู่ตรงนั้นค่ะ ตัวนี้อกสามสิบแปด พี่ๆค่ะ ออกแนวเสื้อสูทเสื้อคลุมผ้าชีฟอง ผ้าสวยดูหรูดูแพง ตัวนี้ผ้าสวยดูหรูดูแพงมากๆค่ะ อ่า นี่อกสามสิบแปดนะคะ สวยและเลิศมากจริงๆ พี่ๆดู หนูไม่อยากวางเลยนะแต่ละตัว แต่ว่าหนูก็ต้องแบบให้พี่ๆได้เลือกหลายตัวเนาะ หล่นค่ะ ไซส์หล่น ต่อไปอกสามสิบหกค่ะ สีชมพู สามสิบหกตัวนะคะ ก็เป็นพื้นลายดอกสีชมพูสวยน่ารัก ลายดอกเล็กๆที่ใส่แล้วดูผู้ดี ดอกเล็กดอกใหญ่ใส่ได้หมด ราคาเท่านี้เราต้องมีทั้งดอกเล็กดอกใหญ่และเราต้องมีทุกสีแล้วนะคะ ตัวต่อไปอกสามสิบแปด สีเขียวพาสเทล สวยน่ารักมาก คนอกสามสิบบวกไม่ควรพลาดแหละพวกเนี้ยจริงๆ หนูอยากให้ลองนะคะ เพราะว่าเป็นเสื้อที่แบบว่า พี่ๆดูสิ ใส่ทับนงใส่ทับใน เห็นไหม มันเป็นเสื้อที่เราสามารถใส่ได้ตลอดจริงๆ อกสามสิบแปดนะคะ เรียบหรูดูดีดูสุภาพดูสวยดูสดใส ขึ้นอยู่กับโอกาส ถ้าเราต้องการความเฟี้ยวเวลาไปเที่ยวเราก็เลือกสีเจ็บๆไปเลย อ่ะ แต่ถ้าเกิดเราต้องการความสุภาพเวลาพบปะผู้ใหญ่เราก็เลือกสีที่มันเรียบร้อย โอ้ยตัวนี้สวยมาก อกสามแปด อกสามแปดลายกุหลาบสวยมากทุกคน สวยมาก คือแขนยาวอ่ะ ใครไม่ชอบก็เวลาใส่ก็พับขึ้นมาเท่าน้องเอ๋ก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าแขนยาวพี่ๆรู้สึกร้อนพี่ๆก็พับแขนได้ ใส่แขนยาวก็ยังพับได้ก็ยังสวยอยู่ ตัวนี้อกสามแปดค่ะ ผ้าชีฟองแขนยาวสวย ด้านหน้าด้านหลังอยากได้ตัวไหนทักมานะคะ ต่อไปค่ะเป็นลายสก๊อตนะคะ เนื้อผ้าดีมากผ้านุ่มลื่นสีสวยสดใหม่ ผ้านุ่มลื่นสีสวยสดใหม่มากเลยทุกคน เนี่ยเห็นใส่อย่างนี้ใส่ลงมาแล้วดูดีนะ สามสิบแปด ตัวนี้ดูผู้ดีมากค่ะ สามสิบแปด ตัวนี้ดูผู้ดีมากพี่ขาตัวละหกสิบเก้าบาทคุ้มแน่นอน คืองานมือสองราคาถูกอะสวยกว่างานมือหนึ่งราคาถูกนะ หนูจะบอกให้ มันเป็นงานมือหนึ่งราคาแพงมาก่อนไง อกสามสิบหกค่ะ สีดำ สวยเข้ารูปเลยทุกคน ต่อไปค่ะ อกสามสิบแปด ว้าย สีสวยมากค่ะ สีสวยลายสวยมาก ใส่กางเกงดำคือจบเลยค่ะ ถ้าแบบตัวไหนมีลายดำติดอย่างเงี้ย ใส่กางเกงดำก็สวยเลยนะคะ ต่อไปค่ะ อกสามสิบแปด สีม่วง เป็นม่วงที่สะใจมาก ลายดอกใหญ่สะใจมากค่ะทุกคนค่ะ อกสามสิบแปด คอจีนตัวนี้หนูไม่อยากให้พลาดนะ เดี๋ยวตรุษจีน เก็บไว้เถอะ วันธรรมดาก็ใส่ได้เพราะมันสีเรียบๆแล้วผ้าดีผ้าใหม่มากค่ะ ต่อไปอกสามสิบแปดค่ะ ตัวนี้นะคะ พื้นก็จะเป็นแบบว่าสีเขียวลายดอกสีม่วง อ่ะ ท่านไหนอกสามสิบบวกนะ พี่ๆแคปภาพมาเลย คลิปนี้มีแต่สวยๆทั้งนั้นค่ะ ตัวนี้อกสามสิบหกค่ะ สีสวยสดใสมาก คือใส่สีสดๆแล้วพี่ๆไม่ได้ดูแบบ แปลกกว่าชาวบ้านตรงไหนเลยนะใส่กางเกงเรียบๆเราจะดูสวยโดดเด่นกว่าใครทั้งนั้นแหละ ตัวนี้อกสามสิบแปดลายทางสวยมากเราจะดูผอมเพรียวเลยนะใส่ตัวเนี้ยเราจะดูผอมเพรียวเลยนะคะสวยมากค่ะตัวนี้ค่ะพี่ๆสวยทุกตัว ต่อไปสามสิบแปดปิดท้ายคอจีนผ้าสวยผ้าใหม่มากอ่ะพี่ๆชอบตัวไหนนะคะพี่ๆชอบตัวไหนทักมาได้เลยนะคะสำหรับสามสิบบวกเราเห็นมีเท่านี้แล้วนะโอ้โหแล้วกว่าจะรออันใหม่หนูต้องซักหนูต้องอบพี่ๆแล้วมันไม่ได้มีของตลอดเด้อชอบตัวไหนก็ทักมาได้ขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอของหน่อยด้วยค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ